เออหนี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  ระวังระวังระวัง
ออกดีกว่า
หนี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  หนีโอเคนะครับตอนนี้ก็ขอเป็นคลิปที่2นะครับถ้าเกิดคลิปเมื่อกี้ไม่ดีก็ลงคลิปนี้แหละครับ ก็สวัสดีครับ
มาตบกันดีกว่า
อย่าเพิ่งสิไม่ได้จะฆ่าแก จะฆ่าดาบเอฟซะหน่อย
อ้าวสตีฟจะตกอเล็กจะตกอเล็กจะตก อ้าวเช่นจะตกเลย
โอ้โอ้
เดี๋ยว
โหแรกว่ะ
เสียงเพลงเสียงเพลงเขาหรือเปล่า
เอา ไม่
โอเค
ไม่รู้ว่าของใครนะไม่ใช่ของเขา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเรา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 
อ๋อ เอ๊ะพอดีพอดีเพื่อนพอดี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 
เฮ้ยอะไร
อ้าว
อะไรคนดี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 เขาเรียกอู้หูอู้หู อู้
หมด
ตาย
พอดี ตกเดี๋ยว
ตอนนี้เองระดับอะไรอยู่ระดับทักอยู่ปะอ๋อระดับทัก
อืมใช่เขาพักอยู่
ทักทายทักทายเว้ยเราระดับทักทายระดับทักทาย
เขาคิว14ตาย3อู้ใครเนี่ยเป็นไอสไนเปอร์เนี่ยใครเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล
งา โอ
เดี๋ยว้เข้าไปละ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอเค
บาย
บาย
เก็บ
โอเคนะตอนนี้เดียวไปแล้วเอฟอ่ะ โอเคไปหมดแล้วน่าจะอย่างนั้น F
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เหลือแค่ F นะครับเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้บอกนะว่ามีไม่มี F ได้ F ลองพูดหน่อย F
อะไร
โอเค F อยู่นะ
อะไรเลย
F อยู่นะฮะตอนนี้
ไปทำไปไหน
ไอเดียวไปแล้วเดียวไปแล้ว
เดี๋ยว4 โมงเขาไปละ
เขาก็ไปเหมือนกัน เก็บคนข้างหลังก่อนก็ได้วะเนี่ยโอ้โหคนเต็มคนเต็มคนเต็ม
หนึ่งหนึ่งว่า
ฮะ
หนึ่งหนึ่ง
ได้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 แป๊บนึงขอให้เขามีคนมาฆ่าก่อนโอเคมา1-1กับ
หนึ่งหนึ่ง
F กันนะฮะ F อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงบอสข้างหลังบอส
โอเค ฮึบนั่นนั่น นั่นมาคู่ต่อสู้เรานี่นะ ไป ถ้ามีธนูจะดีมากเพราะผมถนัดธนูนะ เอานี่เรากดชิปอยู่แล้วเนี่ยโอ้ ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว เขาฆ่าได้เขาฆ่าได้ เนี่ย
ทำไม
มา โอเคนะครับโอ้โหในคู่ต่อสู้เรานี่นะโอ้ มาครับมารอบสองนะฮะ ไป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  อ่ะมีสูตรมีสูตรครับมีสูตรครับเขามีสูตรครับ เขามีสูตรครับเราก็มีสูตรครับเราก็มีสูตร ฮึบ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  โอ้โหเขา combo ครับ combo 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 ครับ combo เขา combo ครับเขา combo เราก็ combo ได้ yes โอ้ได้อันตำแหน่งเอารอครับ
เฮ้ยมา บอกมาใหม่
เอารอเอารอ โอ้ยคันมือคันมือ เอารอได้ตำแหน่งเอารอแล้วดูข้างๆนะครับด้านขวานะฮะ ได้ตำแหน่งเอารอแล้ว คือ สเต็ป อะไรเนี่ยโอ้โหเขามาแรงครับมาแรงมาแรง โอ้โหเอฟมาแรงนะเนี่ยเอฟมาแรงนะเนี่ย เอฟมาแรงนะ อุ้ยไม่ไหวว่ะ อู้หูตายครับครั้งนี้ อ่ะมาใหม่สักรอบสักรอบเดียวนะ
มา
จะได้ลง
มา
มาตอนนี้นะครับก็เหลืออีกรอบเดียวละผมจะได้ลงคลิปละ โอ้เอาค้าง what the hell แป๊บหนึ่ง เราค้างแป๊บหนึ่งโอเคนะครับกลับมาแล้วนะครับกับการหายค้างนะครับมาเริ่ม
ปะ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 
โอ้โห รัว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 
เอาใหม่เอาใหม่พี่บอกเอามาใหม่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ มาอีกรอบหนึ่งนะครับ F ได้ยศเอารอยังอ่ะเขาว่า F น่าจะได้นะเพราะ F เล่นบ่อย
ยัง
ยังเหรอได้เป็นยศอะไรอ่ะ
ได้ใน Survivor Game
เอาแหลกอีกแหลกอีกผมแหลกอ่ะไม่ใช่เขาแหลกอ่ะ ผมละแหลก combo combo ครับ combo อ้าวคาได้เย
ไม่ได้ใช้ซุป่เลยตาม
เอาอีกตาหนึ่งเหรอ
ไม่ได้ใช้ซุปเลย มาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ก็ได้ก็ได้เขาก็ มันก็ได้เท่าเดิมอ่ะ โอเค
มามามา
ไหนเอาจริงอ่ะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ